เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับ เยี่ยมชมครัวลำเพลิน ช่องแม่สุภาพสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
อันนี้ทำ จิ๊บจิ๊บทำจิ๊บจิ๊บ
สวัสดีคุณนายแม่เสียจากน้องมาเนี่ย
ค่อยจะหมกปลาลูกคอก หมกปลาลูกคอกนะจ๊ะ
ของไฟฝันครับพี่น้องครับ ตามหามาหลายเดือนแล้วเพิ่งจะได้มาเมื่อนี้ครับ แม่ป้ามาหามาให้ครับ
ใส่ปลาร้านัวๆนะคะ อันนี้คือใส่แจ่วแล้ว ใส่พริกแล้ว
เมนูวันนี้คืออะไรครับคุณนายแม่
ก็อันนี้ไง หมกปลาลูกคอก
หมกปลาลูกคอกครับ
ใช่
นี่คือเขาง่าย
อันนี้เขาง่าย
เขาง่ายพี่น้องครับเที่ยงกว่าแล้วครับ
มันน่ะเป็นคือบ่อยากมันเป็นซื่อๆ
สงสัยเมื่อคืนเนี่ยอิ่มมันก้อยข้าวปุ้นหลายพ่อครับมันอืดครับ
<laughs> ตัวออกมากินไป
อ่ะ
กินไป
ยังไม่ทันมีเวลาอยู่เมื่อเช้าเลยก็ไปอันศาลแต่เช้าครับเมื่อเช้านะครับเนี่ย
เอาไปอย่างมีความผิดอันใดยังไปศาล
ลุงครับ
ฮะ
ลุงมีข้อหาบุกรุกแต่ไปแล้วผัดเลื่อนนัดไปโอ้ยไปเสียเวลานั่งเป็นชั่วโมง
เอาคือมาโทรหา
ผมมีโทรศัพท์ จน4 โมงเช้าจังไปยืมโทรศัพท์ผู้ใดเนาะโทรมาว่าบ่ได้ไปแล้วเด้อเลื่อนมันพฤหัสโอ้ย
อันผู้ใดบ่มีโทรศัพท์เข้าคือเขา
ลุงเหรอครับลุงหน่อง
โอ้ ไปซื่อๆ
ไปนั่งถ่าเป็น2 ชั่วโมงครับนั่งถ่าอยู่นั่นนะ มาผลสุดท้ายมาประโทษมาเลื่อนเป็นวันพฤหัสหน้าเด้อซั่นน่ะอ้าวโอ้ย เสียเวลาเลยครับ
แนวนี้ไม่ไหวเลย
เอา
นี่ค่ะ
ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ
อันนี้ลูกตูฉี่ใส่หรอบ่
โอ้ย ใส่ทีละตัวทีละตัวครับผมก็สิแล้ว
ป้าจะได้ยังใส่สนาสนายนี่
เอามีดแล้วครับมีดน้อยๆมันน่ะใส่หมดแล้วครับ
ใส่มือหรอบ่
กว่าสิแล้ว
โอ้ยข่อยสิเป็นลมน้ำเล่าใส่เบิดสุโตนี่นะ
มันมีแต่ขี้ดำๆนะครับท่อมันมีแต่ขี้ดำๆแต่มันกินอหย่างครับ
เออล่างแล้วแม่นบ่นี่
ล่างครับ3-4น้ำนะครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่เพิ่นเอิ้นบ่แม่นหวกเด้พี่น้องปลาลูกคอก ปลาชะลอนเล็กไม่ใช่ปลาชะลอนโต
ปลาชะล่อนก็คือปลาช่อนนะพี่น้องครับ
<laughs> ปลาชะล่อนเล็ก
สไตล์ก็นายแม่พระสิห้องปลาชะล่อนครับ
ปลาชะล่อนเล็กอันนี้เราจะมาหมกหม้อ
อะไร ครับ
นี่ หมกหม้อก็คือใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่แป้งนัวใส่พริกแล้วบัดนี้ก็สิใส่โตมันดิบัดนี้
ใส่เครื่องปรุง
ใส่โตมันสิอู้แคนๆพี่น้องอู้แคนๆอู้แคนๆ
โอ้ หือ ผักก็ยังไม่ได้ต้มอยู่ล้างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยต้มทีหลัง
แล้วก็ต้มทีหลัง ครับ
ป๊าดข่อยว่ามันเจ้าเฮ็ดโดนๆข่อยว่ามันเจ้าเฮ็ดอีหยัง
ท้องมีแต่ท้องดำครับถ้ามันกินอย่างไรอยู่ครับ
ถ้าเจ้าไปสอนไสบุบ่แม่นรอท้องร่อง
ขนาด ขนาดตัวน้อยๆได้ไหมครับ
อันนี้ล้างแล้วบ่
ล่างนะครับ ไปเอามาจากงานครับ
ต้มผักใส่ไข่ ฮะ
ต้มผักใส่ไข่เอ้าไม่กินปลาชะลอเล็กเหรอ
กินไข่ กินไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหรอ มาอยู่กับคุณนายแม่ต้องกินได้ทุกอย่างนะคุณนายแม่พากิน <laughs> กลับไปบ้านจะได้พูดสู่เขาฟังว่าได้กินปลาชะลอเล็ก
อ๋อ
ก็กินแต่มันสิเปลียง
<laughs> มันจะเปลืองของแซ่บของคุณนายแม่ <laughs> โอ้หากินยากเด้อดิครับตามหามาหลายเดือนเพื่อจะได้นะครับนี่ครับนี่บ่แม่นว่าจะได้ง่ายๆเด้อดิครับ
ไม่อยากแย่งแม่
ไปลอดตลาดก็ลอดแล้วลอดอีกครับบ่มีครับ
ไม่ได้กินง่ายๆค่ะ
ครับผม
ไม่อยากแย่งแม่กิน
ตอนนี้ยังสั่งใหม่อีกนะ
สั่งอีกอยู่แล้วครับ
สั่งอีก คนที่เขาไป
อืม
เอามาเขาก็ไปเอาอีก
เออ
ถ้ากินเป็นเดี๋ยวแม่กินไม่อิ่ม
อืม เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
บอก
ขุนสแต็ก
ของแซ่บ
ขุนสแต็ก
<laughs> ดูคนก็ไม่ค่อยกินข้าวกินน้ำกินเก่งเลย เลขาคุณนายแม่ครับสวัสดีครับคุณนายลุงครับ หน้าใสติ้งนิ่งครับนะครับ
ไปไป
มาโอ้เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ เฮ็ดง่ายๆครับคุณนายแม่บ่ได้เฮ็ดยากนะครับง่ายๆครับแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับ
ใส่แล้ว ใส่แล้ว ข้าวเดียวก็ได้กินฝาปิดไว้นี่
แต่เฮ็ดคนอื่นเฮ็ดโอ้ยเพื่อจะได้กิน
3 ชั่วโมงก็ไม่ได้กิน
ครับ นั่งทานแล้วทาอีกอยู่นั่นแหละครับ
เออเจ้าไปเฮ็ดหยัง
เนาะมันเป็นอย่างคือสุกยากเลย
บ่เข้าใจ
นี่ครับ
ข่อยบ่ได้เฮ็ดยากข่อยเฮ็ดข้าวเดียวอีหยังก็ซ้ำเฮ็ดแป๊บเดียวถ้าว่าได้เฮ็ดตีแต่สิบ่เฮ็ด
ครับมื้อนี้วันหยังครับนะครับ
วันนี้วันศุกร์ศุกร์เหรอ
เอาคุณนายแม่ไปอันเลี้ยงอันนั้นแล้วบ่
มื้ออื่นลุงตู่ต้องตื่นเช้ามาต้องไปสองให้ลุงตู่พาไป
ไปเลี้ยงปู่แล้วบ่
ใช่ใช่2 โมงเนอะ
โอ้ครับผม
ประมาณ2 โมงพรุ่งนี้
ครับ
ให้ลุงตู่พาคุณนายแม่ไป
ของเด้บัดนี้อยู่ใครทำให้
ของให้เขาซื้อทางนั้นมาแล้วก็ให้เขาจัดการทางนั้นเดี๋ยวจะโทรหาเขาให้เขาทำเสร็จเหมือนปีที่แล้วอ่ะเขาทำเสร็จแล้วก็เอามา
อ๋อ ครับ ครับ
เราแค่เป็นคนไปไหว้เฉยๆ
ครับผม
ปู่ก็สั่งว่าอย่างนั้นนี่แหละ
ดีอยู่ดอกครับในท้องฟ้าเปิดแล้วเนี่ย โอ้ช่วงเพชรลำเพลินเหรอโอ้ยครึ้มตลอดวันตลอดคืนเลย
อันนั้นเพื่อบ้านซุ่มเย็น
ซุ่มเย็นเนาะ ผู้ใหญ่บ้านไปจุดบั้งไฟขอต่างหากนะครับเดี๋ยวบั้งไฟน้อยจูดจูดอยู่เลย้
<laughs> โอ ยเนาะ
จุดบั้งไฟถวายเพิ่นนะครับเดี๋ยวโอ้ปาดไปขอฝนด้วย เอา
รุ่มใหญ่รุ่มใหญ่
วันที่29นะพี่น้องเด้อผู้ใดว่างก็มา
มืออื่นมืออื่นมืออื่น
มื้ออื่นนี่แหละครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับเอา ของคนนายแม่นะครับวงสาวน้อย
นี่พี่น้อง แค่นๆเลยนี่จมูกแค่นๆแต่ว่าน้ำเยอะอยู่นะ
อืม
โอ้หลายอยู่นี่ ได้เป็นถ้วยบักใหญ่คุณเด้อ
อืม
บ่ได้เฮ็ดหลายแนวดอกพี่น้องคันเฮ็ดหลายแนวมันสิบ่แซ่บเฮ็ดน้อยๆน้อยๆแข็งๆ
แซ่บๆครับ โอ้ เสื้อนี่คือได้หลายรุ่นนะครับเสื้อนี่
เดี๋ยวของคุณนายแม่ก็สิออกมา
แสดงว่า แสดงว่าไม่พลาดสักรุ่นใช่ไหมคุณนายแม่นะครับ
เออ
รุ่นไหนได้ทุกรุ่นเลย
ได้ทุกรุ่น
เออมีคอปกนี่ใส่ดีครับผ้าอย่างนี้ เนี่ยใส่ง่าย
<coughs> ไม่นัว
ไม่นัวครับ
เกลืออยู่ไหน
มาถังใหญ่แล้วครับคุณนายแม่ครับ ถังใหญ่แล้วครับ
ไว้
ถังใหญ่แล้วครับจกเลยครับ ลืมตักใส่ถังน้อยไปให้เพื่อนครับพี่น้อง อันนี้รู้สึกว่าสิ3 ปีแล้วครับยังพันบุกอยู่ครับนี่ ของแท้ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินฉายาคุณนายแม่ครับ
ไม่แดงไม่มีแรงเลย ให้มันแช่มๆพี่น้อง คนดูแลมันสิข้าว
อืม
ข้าวเดียวเบิด
<laughs> เข้าเลยเบิด เอา ใส่แล้วผงชูรสนะครับ
ใส่แล้วแป้งนัวใส่แล้วนี่ก็ใส่แล้ว
บ่ โอ้ยมากหลายครับปลาแดก ปากแดงครับพี่น้องครับได้เป็นขวดเมดเป็นขวดครับ
ปากแดง ปากไม่แดงไม่มีแรง
ใส่จังไหนก็บ่เข้มนะมีแต่นัวไปหน้าครับปลาแดกตัก
มีแต่นัวไปน่ะ
เออ
เออ
คันปลาร้าธรรมดาเขานี่ใส่หลายนี่เข้มนะอันนี้หน่อยใส่ได้เฮกนัวไปหน้าครับ
พี่น้องมันก็สิซิมอีกเทื่อนึงซิมบัดนี้ก็แล้วเลยเด้
ถ้าน้ำมันแห้งอย่างเดียวนะครับ
แหม แข็งเกินไป แข็งเกินไป ว่าหันมันบ่นัวบัดนี้ก็สิซิมอีกเทื่อนึง เอามันนัวๆไปเลย บ่เฮ็ดหลายแนวเฮ็ดอย่างเดียว
กินกับข้าวหลายอย่างเลยกินบ่แซ่บเนาะ
แม่นมันหลายแนวโพดมันเสงกัน
แซ่บๆครับ
อีกนิดนึง
อิหยังละนิดนึงน่ะ
เพราะว่ามันออกเป็น ใส่เกลืออีกนิดนึง
ใส่เกลืออีกนิดนึง
เออ
เอา
เพราะว่าใส่หน่อยเดี๋ยว
อ่า
อย่ามันเอ็ม อย่ามันเอ็ม
บัดมันน้ำมันเย็นมันสิเข้มนะบัดนี้
มันเข้มดอก มันก็เผาพอดีพอดี
เออ หอมนะครับหอมแล้วหอมแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บๆแล้วก็เทถิ่ม
<laughs> โอ้ยเอามาจะใส่อีกก็ดีครับนี่ <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะเฮ็ดกินแซ่บๆกำลังสิพากันเนาะเททิ่มจักเขาสิว่าจั่งใดเนาะ
ไปแซ่บๆแล้วก็เทถิ่ม
เออชิมมาๆๆบัดนี้ตักใส่ด้วยเททิ่มเลยโอ้ยว่ะ
อร่อยอร่อยแล้วก็เท
เห็นแต่คลิปลุงโจนะเขาแกล้งแต่พ่อใหญ่แหลมเนาะส่วนเรามากินข้าวอย่างดีบัดเรามานั่งเขาบ่ได้กินหยังสักคำเออ
จำหยังจำอยู่แปะๆอยู่
<laughs> คอนเทนต์เขาก็คลิปด้วยกัน
เดี๋ยววัน เสื้อนี่เสื้อลูกสาวหลานสาวเอามาให้ได้มีสุสี
อืม ครับ
สีแดงสีเขียวสีชมพูสีส้มสีม่วงมีหมด
อืม โอ้แพงเดะนี่ครับเสื้อผ้าจั่งซี้
ตัวละ 300กว่าบาทพุ่นเด้เขาขาย
อืมนั่น
อันนี้ของมันมืออื่นของคุณนายแม่อาจจะได้
ว่า
สร้างไปแล้ว30ตัว
มีตัวใหญ่อยู่บ่ครับ
เสื้อครัวลำเพลิน XXXX ไม่มีค่ะ
โอ้แหน่เฮ็ดได้สิได้ใส่นำบัดนี้
มีแต่
L แม่นไหม
S M L
โอ้
S M L 3ลูก
อันนี้คือเอามาแจกแบบไหนครับ30ตัวนี่คือน้อย
แจกแล้วแต่ใครอยากได้ก็ให้ไปคันผู้ใดว่าอยากได้ก็บ่ให้มีแต่ให้
คือความหมายขายบ่ครับหรือว่าแจกฟรี
แจกฟรีซื่อบ่ได้ขายดอก้
โอ เฉพาะอยู่ในวงก็หมดแล้วผู้ใดมา
มาแจก คันข่อยเฮ็ดขายนี่ข่อยก็สิเฮ็ดประมาณจัก
อืม
200ตัวพู้นแหล้ว จั่งสิคู่กันจั่งสิขาย เอาบัดนี้ก็สิ น้ำบกแล้วพี่น้องน้ำบกแล้วผักอีตูก็ใส่แล้ว
เออ ตามนัดโทรมาใส่ให้ไปเบิ่งนางร้านให้แล้วนะครับ แล้วครับป้า ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวออกมาดูให้ครับ ครับผมครับผม
อะไร
ครับ
เผ็ดเผ็ด
จบจบ
เผ็ดเผ็ดลุงตู่
หืม
เผ็ดเผ็ด
เอาใส่หมดครกเลยบอก
ไม่ใส่เลยไม่ใส่หมดเลย
ตำเผื่อไว้เฉยๆได้
เออ
เอาโอเคครับคุณนายแม่ครับ
ถ้ามันเหลือ เอาคลิปนี้ฝากให้ซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งตอนกินข้าวอันนี้ก็สุกแล้วเรียบร้อยมีแต่สิปรุง
ครับผม
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลให้เจ้าครัวลำเพลินให้คุณยายแม่หน่อยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่เอาโอดโถบักโมบักแตง
จวดจาดฟาดบึ้ม
ไปแล้วค่ะ ไปดูคลิปหน้ากันแล้วกันสวัสดีคะ
ครับผมสวัสดีครั่ บพี่น้องครับอุ๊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 บแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับเด้อ